สมมติเทรนเนอร์ที่เขาชอบชอบกันมันต้องเข้าไป save ขนาดนี้แบบ
อุ้ย อุ้ย
อ่า
เมื่อกี้เกือบยกทำไมก็ไม่รู้อะ
ทีนี้ก็จับจับปุ๊บ
จับอะไรคะอันนี้จับอะไรคะ
จับจับจับนี้ครับจับ
ไป
ทีนี้เดี๋ยวผมผมผมบอกก่อน
เสียงอะไรอ่ะ
เอาวางก่อนวางก่อน
ถือไหม
หนีไปโต๊ะหัวนมกำลังใจมาแล้ว
หนีไปโต๊ะหัวนมกำลังใจมาแล้ว
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้
แย่จังแย่จัง
อ้าว
วาระดิถียังเหมือนสกส
แกนี่มันปีใหม่แกมี New Year Resolution กันหรือเปล่าว่าปีใหม่นี้พวกแกจะทำอะไรกัน
New เรื่องของมึงเรื่องของมึง New Year New Mew
ก็
คือจะรักสุขภาพให้มากขึ้นเนื่องจากทำรายการนี้แล้ว
งดแป้งงดแป้งก็คืองดแต่งหน้าด้วย
ก็เป็นอีกหนึ่ง
โอเค
ไขมันร่างกายเราก็ต้องดี
โอเค
รายการกีฬาอย่างนี้รับรองปีนี้
จุกจุกจุกเราหุ่นดีหุ่น firm แน่นอน
ฉันมีเรียกว่าไอคอนไอดอล
คือยังไง
นี่คุณพี่คนนี้ต้องฉันจะลดให้ได้เท่านี้
เรานี้เราอยู่ที่ Stage Find the Real You เป็นฟิตเนสที่อยากจะบอกว่าตั้งแต่เกิดมาผมไปยิมมาตั้งหลายที่ยังไม่เคยเห็นที่ไหนไฮโซเท่านี้มาก่อน
Find the Real You
วงจรมากมีโซนเด็กมีใดๆแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น
ยังไง
ฉันก็เตรียมหนุ่มหล่อมาให้มันจุกๆรายการเราต้องมีผู้ชายหล่อเพราะไม่มีคนดู
ใคร
เป็นเทรนเนอร์
เออ
วันนี้ฉันพาเธอมาเล่นฟิตเนสกระซิบอะไรกระซิบอะไรวันนี้ก็เลยพามาเทรนเนอร์ให้เขามา train เราก่อน
เขามาแล้วนะ
เขามาแล้วเหรอ
เออ
เออเขาเป็นใครอ่ะ
นี่ค่ะเทรนเนอร์ส่วนตัวของเรา
ก็ไอ้เต้าหล่อด้วยก็ไอ้เต้าหล่อด้วย
เฮ้ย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 อะไรอ่ะ
แกเขาน่ารักมาก
คนที่นั่งอยู่ตรงข้างหน้าเหรอ
ใช่
หรือว่าถ้าจังหวะได้เราไปคุยกับเขาไหม
เอาไหม
เขา
ได้
สวัสดี
สวัสดีค่ะคุณน้องชื่ออะไรเหรอน้องแจ็คทำอะไรน้องแจ็คทำอะไรที่นี่ครับ
อ๋อเป็นเทรนเนอร์ครับ
เป็นเทรนเนอร์เหรอครับปา train เลยจ่ายตังค์เลยเอาบัตรเครดิตมา
ขอบัตรมา
เอาบัตรเครดิตมาเลย
น้องแจ็คฝาก warp ให้พวกพี่หน่อยสิมี warp ไอ จี ไหม
J A C K ครับแล้วก็
J A C K
ใช่ครับแล้วก็ underscore พัชรพลครับ
พัชรพล
ไว้เดี๋ยวแวะมาหาไว้เดี๋ยวแวะมาหา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ที่นี่ใกล้บ้านพี่มากเลยพี่จะมาทุกวันที่น้องแจ็คอยู่
อยู่ทุกวันครับอยู่ทุกวัน
อ้าวเดี๋ยวไปแล้ว เดี๋ยวลงสมัครเลยเดี๋ยวไปสมัครเลย
และเขาก็มาแล้ว personal trainer ของพวกเราในปีนี้
ขอต้อนรับทุกคนพบกับ
น้อง
ซู
ซีเกมซีเกม
สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องซีเกมครับ
สวัสดีครับ
ซีเกมครับ
สบายดีช่วงนี้
สบายดีครับ
แนะนำตัวแนะนำตัวหน่อยแนะนำ
ครับก็สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงที่บ้านนะครับก็ผมชื่อซีเกมนะครับศรัณยูวิชัยคำนะครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับก็เป็นเทรนเนอร์นะครับที่ปรึกษาโภชนาการนะครับเป็นนายแบบด้วยนะครับ
นักกีฬาหนุ่มสุดแซ่บในวันนี้ก็คือน้องซีเกม เทรนเนอร์ฟิตเนสสายกล้ามหน้าเข้มหุ่นดี ที่มีดีกรีเป็นนายแบบ และยังเคยประกวด The Face Men Thailand ซีซั่นสาม มาดูกันสิว่า หนุ่มหน้าคมนมแน่นคนนี้จะมีลีลาการ train ดีขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ
หลักๆก็คือเป็นเทรนเนอร์ณบัด now
ใช่ครับเป็นเทรนเนอร์ครับ
อืม
เราเตาะเออเตาะกันเป็นนายแบบด้วย
อ่ะเตาะเตาะนิดนึงครับใช่
แล้วอีท่าไหนต้องเป็นนายแบบอยู่ดีแล้วก็รวม
เออเรามาเป็นเทรนเนอร์
ผมรู้สึกว่าผมชอบการออกกำลังกายมานานแล้วเราก็เปลี่ยนแปลงตัวเองมานานมากๆเหมือนกับวันนี้สมมติเราไปเจอใครสักคนหนึ่ง
อ่า อืม
เราสร้างแรงบันดาลใจให้เขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ก็รู้สึกว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่เราชอบเราชอบเห็น before after คน
อื มอ๋อพี่ว่า
ใช่ใช่ครับ
นอกเหนือจากการปรับรูปร่างให้คนได้แล้วเนี่ย
อืม
อือฮึ
ปรับสันดานได้ไหมปรับสันดานได้ไหม
อ่ายากเลยครับอันนี้เพราะว่ามันก็แล้วแต่คนนะครับบางทีก็เข้าวัดก็หายแล้วบางทีก็เข้าวัดก็ไม่หายไม่ช่วยนะครับ
แล้วความยากง่ายของการเป็นเทรนเนอร์เนี่ยมันมันมีไหม
อืม
เออ
มันมีไหม
ก็มีครับ
เออใช่ใช่ เพราะทุกวันนี้มันเยอะเนาะมันมีคนเยอะมากเนาะที่เป็นเทรนเนอร์เนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่คือความยากง่ายของเทรนเนอร์คือหนึ่งการเป็นแบบอย่างก่อนนะครับคือถ้าสมมติเทรนเนอร์หลายๆคนเนี่ยถ้าสมมติใครจะไปจ้างเทรนเนอร์นะครับดูหุ่นเทรนเนอร์ก่อนเลยถ้ามันเยอะกว่าเรามันอ้วนกว่าเรานะครับไม่ต้องจ้างนะสองก็คือเราต้องเข้าใจสรีระร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อื
ไลฟ์สไตล์
อืม
ม
แต่ละคนไม่เหมือนกันเราต้องปรับตรงนี้ได้อันนี้เป็นความยากของเทรนเนอร์
ณปีนี้อายุยี่สิบห้าแล้วเรียนจบแล้ว
ครับผม ครับ
นอกเหนือจากเนี้ยนอกเหนือจากการเป็นนายแบบแล้วเป็นเทรนเนอร์แล้วว่าเราอยากเป็นอะไรอีกไหมในอนาคตยังเด็กอยู่เลยไง
อืม อืม อืมครับก็อยากเป็นนักธุรกิจครับอยากทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของอ่าการเอ็กซ์ไซส์การออกกำลัง
อืม
อ่
กายหรือเป็นแฟชั่นอะไรที่เกี่
อื
า
ยวกับการออกกำลังกายครับอยากทำแบบ
ม
อืม
นั้นเพราะว่าเรามาสายนี้แหละ
เออว่าพี่เห็นหลายคนน่ะที่เขาเป็นแบบที่เขาปั้นตัวเองจากการเป็นเทรนเนอร์พอดังปุ๊บเนาะเขาก็จะมีแบบขยายไปเปิดฟิตเนสของตัว
อืม อืม
เอ
เองเนาะมี
อืมใช่ครับ
อ
merchandise ของตัวเองใดๆอะไรอย่างงี้มีเสื้อออกกำลังกายยี่ห้อ
ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่า
แบบ
อ่าใช่
อ่าอ่า
ยี่ห้อซี
ใช่ใช่ใช่
อ่าอ่า
เกมยี่ห้อซีเกมที่ไว้ตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
เออเออ
นะ
อืม
เออ
เออ
วันนี้จะไปเล่นอะไรกันคะกระเทย
ก็ไปฟิตเนสไงก็ไปฟิตเนสไง
ฟิตเนสมีทั้งหมดไปสี่พันห้าร้อยเครื่อง
เตรียมอะไรมาสอนบ้างกรุบกริบ
ก็เดี๋ยวจะมีถ้าเล่นอกนะครับแล้วก็จะมี squat
พี่อยากเล่นตูดมากเลยอ่ะพี่อยากเล่นตูดมากเลยอ่ะ
ได้เลยครับตูดผมถนัดดูตูดผมสิ
อุ้
อุ้ย
ยว่าไปนี่เป็นลูกนะอ่ะเดี๋ยวไปดูว่าวันนี้ซีเกมเตรียมอะไรมาสอนนะคะ
ได้เลยครับไปกันเลยครับ
ไปค่ะ
มาถึงเครื่องแรกที่น้องซีเกมจะสอนพวกเราแล้วนะฮะ
อันนี้คืออะไรน้องซีเกม
ครับ อันนี้เป็นเครื่องอ่า machine นะครับ chest press ก็จะเป็นท่าที่ basic ทุกคนนะครับ ต้องการอกนะครับ เพิ่มมากขึ้นเนี่ย เริ่มเครื่องนี้เครื่องแรกกันก่อนนะครับอกอกเลยครับ
ครับ
เป็นอกรวมๆเทคนิคการเล่นก็คือเราพยายามเอาก้นให้ชิดนะครับ
ครับ
แล้วแอนอกครับอ่าแล้วเราก็จับให้มันกระชับชับชับกระชับชับชับแบบนี้นะครับ
ครับ
แล้วเราก็
กระสับชับชับ
ดันออกไปนะครับแขนเนี่ยเกือบสุดเลยนะครับ
อ๋อ
งอข้อศอกนิดนึง
ครับ
แล้วพอดันลงมาก็แอนรับ
อ่า
หายใจออกตอนออกแรงปึ๊บ
อ่า
แบบนี้นะครับฝืนลงแบบนี้โอเคไหมพี่ๆลองไหมนะครับ
ได้ดิต้องเล่นกี่ทีครับน้องซีเกม
ใช่ ประมาณ สิบถึงสิบสอง ครับ
สิบถึงสิบสองครับ
ใช่ครับแล้วแต่ในจังหวะช่วงแรกก็ประมาณนั้นครับสิบสิบสองให้โฟกัส
อันนี้พี่ทำถูกไหมครับ
ช้าๆครับ
สองครับ
เราจะสุดปุ๊บเนี่ยแล้วเราฝืนลงช้าๆ มันก็จะค่อยๆรู้สึกเรื่อยๆตอนแรกมันเบามันก็จะยังไม่รู้สึกมากแต่
ถ้า
อ๋อ
มันมีการ warm
เรารู้สึกแปลว่าถูก
ใช
ใช่ครับ
แต่
่
มันจะค่อยๆโดน
เราเคยได้ยินมาว่าถ้าสมมติว่ารู้สึกของแขนแสดงว่าผิดท่า
ผิด
อ่ามันก็จะผิด
ใช่ไหม
เพราะว่ามันเป็นเครื่อง
แต่ว่ามันจะมันจะลงหลังแขนนิดนึงอยู่แล้ว
ไปไปเรื่อยๆ
อืมประมาณนี้
แม่หน้าอกขึ้นแล้วว่า
อะไรเหรอ
เดี๋ยวยังไงรบกวนทีมงานเตรียมเสื้อชั้นในให้นิดนึงนะคะมันจะโป๊แม่ฉันขอลองได้ไหม
ได้ดิเธอถอดเสื้อตัวนอกออกไหม
มา ลองเลยครับ ก้นชิดครับเวลาเวลาสมมติเทรนเนอร์ที่เขาชอบชอบกันมันต้องเข้าไป save ขนาดนี้แบบ
อ่ะอุ้ย
แบบ
อ่ะอุ้ย
อ่า
เมื่อกี้เกือบยกทำไมก็ไม่รู้อะ
ทีนี้ก็จับจับปุ๊บ
จับอะไรคะอันนี้จับอะไรคะอันนี้
จับ จับจับจับนี้ครับจับดันออกมาดันออกมาปุ๊บโอเคแล้วฝืนลงช้าๆโฟกัส
อ๋อ
เอ๊บหายใจออก โอเคเก่งค้างไว้เก่งค้างไว้เก่งอกห้าสี่สามสอง
เออ
หนึ่งโอเคประมาณนี้ครับ
สำหรับแรกเริ่มก็คือได้อยู่
ใช่ครับสำหรับแรงเริ่มก็คือโอเค
นมนมขึ้นยังนมขึ้นยังนมมันไม่ขึ้นแต่กูเห็นอย่างอื่นขึ้นอะไร ชัดเลย
ครับผม
อันนี้เสร็จแล้วไปไหนต่อ
ก็เดี๋ยวเราไป squat กันเป็นอีกหนึ่งส่วนที่แบบ
สควอที่ต้องเล่นในห้องอย่างเงี้ยเหรอ
สาวๆผู้ชายต้องการ อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับมันจะเป็น squat แบบเราต้องการ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ได้เดี๋ยวพาไปตีเทนนิส
ก้น ใช่เราต้องการแบบความกระชับของกล้ามเนื้อบริเวณด้านหลัง
เซ็กซี่แน่เลยอ่ะ
อุ้ย
อ่ะลอง
มา
แล้วมันต้องมันต้องใส่น้ำหนักไหมครับ
ลอง อ่ะยังไม่ต้องครับอันนี้ถือว่าบาร์เนี่ยประมาณสิบโลละ อืมเอาท่าให้สวยก่อน
ทำไมขย่งทำไมอ่ะ
ไม่แล้วสรุปกับฉันดึงตัวเองขึ้นอย่างนี้นะ
เอ้ยไป
อืมทีนี้เดี๋ยวผมผมผมบอกก่อน
เสียงอะไรอ่ะ
ขึ้นมาก่อนเอาวางก่อนวางก่อน แล้วก็ ถอยมานิดนึงครับให้ให้เท้าเราเนี่ยพยายามขนานกับกับเหล็กตัวนี้ค่อยๆลงจึ๊บ โอเค มองหน้าหน้ามองตรงเสร็จปุ๊บเขามีไปเนี่ยสุดสุดเห็นไหมเราลืม
มึงไม่กล้าเดี๋ยวตอนกูขำแล้วกูทำมีร่นใส่ใคร
อ๋อต้องต้องนี้ปึ๊ก
ใช่
เออเราไม่เคยแอนออกมาเลยอ่ะน้องซี
อืมใช่ครับนั่นคือมันยังไม่สุด มา
ได้นะ
ประมาณนี้ อ่ามันจะประมาณนี้เหมือนแบกพวกไอ้ขายไก่ปิ้ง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 อารมณ์
โอเคนะ
อารมณ์มานะไม่ใช่บอกว่าพี่เขาไอ้นี่นะแต่ว่าผมบอกว่าเออมันประมาณนั้น
แต่ว่าเดาถูกที่หัวลำโพงพี่เคยขาย
เหมือนเหมือนเหมือน
มาลง ก็เดี๋ยวต่อไปนะครับเป็นกิจกรรมนะครับ
อ้าวก่อนเหรอ
กิจกรรมท้าเก้งนะครับก็เดี๋ยวพวกผมจะท้าพี่ๆเนี่ยนะครับเขียน Profect นะครับ X ชื่อของแต่ละคนนะครับเป็นชื่อในวงการแล้วกันนะครับใครทำเวลาได้น้อยที่สุดก็ชนะไปเลยโอเคครับมาเริ่มกันเลยนะครับทุกคน
ไปค่ะ
จะถือไหม
หนีไปต้องหัวนมไหม
โอ้ยกำลังใจมาแล้ว
จะถือไหม หนีไปต้องหัวนมไหมกำลังใจมาแล้ว มากำลังใจมาแล้ว
หนึ่งสองสามปึ๊บเยี่ยม
ปากกาอยู่นี่
มา
ปอมปอมปอมเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายกันหมดนี่
ปึ๊บแตะมาเยี่ยมดี
เออ
ลาด้วย
อิหร่านอิหร่าน
อุ้ย ประเทศเหรอชื่อประเทศที่อยู่
มาอันนี้คือ
ใช่อีใช่
ใกล้อิรักใช่ไหม
ตาฉัน
แล้วก็เดี๋ยวผมให้เพิ่มความยากไปดีกว่า
อิหร่านอิหร่าน อ้าวทำไมผมเนี่ย
เพิ่มความยากตรงชั้นเหรอ
ขอลบหน่อยขอลบหน่อย
มันก็จะอยู่ด้านบน
เธอจะเอาอันล่างหรืออันบน
อันล่างจ่า
โอเคนะ
อย่าแกล้งนะ
สามสองหนึ่งไปอึ๊บเยี่ยม
กะซ่ากูอะไรนะ
เออ
เยี่ยม
อ่ะกอดกันกอดกันขอบคุณเขาหน่อยไหลเลอะอะไรอ่ะเป็นสีส้มๆอ่ะ
ไหลส้มเลยอ่ะลองพื้นกูเนี่ยแหละลองพื้นกูเนี่ยแหละ
สามสองหนึ่งโอเคเริ่มไอ้ไอ้ไอ้ ขอให้โดนนะฮะ จึ๊บ ไปเริ่ม เยี่ยม ใกล้แล้วใกล้แล้ว
หมุนหัวหนึ่งทีเซ็กซี่
ตอนนี้ผมผมรู้เรียบร้อยนะครับก็เป็นอะไรที่สูสีมากทุกคนมีกล้ามเนื้อหน้าท้องที่แข็งแรงน่าจะได้ช้อยบ่อยอยู่แล้วนะครับผมนะครับขอประกาศเลยนะครับสำหรับคนที่ทำเวลาได้กึ่งกลางที่สุดเอาว่าไม่แพ้ไม่ชนะ
รอดเหรอคนรอดเหรอ
ใช่เอาคนรอดก่อนเอาคนรอดออกไปก่อนนะครับก็
อีนิว
ยินดีด้วยนะครับกับคุณพี่ กัสซ่าครับ
ฮะอ้าว
ก็จะรอด
ใช่
จะทราบได้ไงอ่ะ
เป็นคนกลางๆ
ไม่แพ้อีกแล้ว
เป็นคนสายกลาง
เป็นคนกลาง
ไม่แพ้อีกแล้ว
ใช่เป็นคนกลาง
หลังจากแพ้มาตลอด
ๆนางสาวไทยคนต่อไปจะมาแล้ว
อ่าดูซิ ทำทำท่ามงทำท่ามงด้วยนะตอนมงลงอ่ะ
ๆและ ผู้ที่นะครับมีเวลานะครับช้าที่สุดนะครับเหมาะสำหรับการโดนโทษที่สุดนะครับขอแสดงความเสียใจกับ พี่ป๋อมด้วยครับผม
พี่ป๋อม
พี่ป๋อม
ไอ้ป๋อม
ไอ้ป๋อมเอ้ยไอ้ป๋อม
ไอ้ป๋อมไอ้ป๋อมกูเสียใจด้วย
ไอ้ป๋อม
วันนี้มึงแพ้ไอ้ป๋อม
ปอมปอมปอม
บทลงโทษก็คือจะให้คนแพ้นั่งเก้าอี้อากาศตามจำนวนอายุนับหนึ่งถึงเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
ยี่สิบสี่
ก็ยี่สิบนับหนึ่งถึงยี่สิบสี่
โอ้โห
หุยจิ๊บจอยมากเลยอ่ะ
กติกามึงอะ
กูอะ
สร้างมาเพื่อแกล้งกูโดยเฉพาะก่อนที่จะไปทำโทษยายป๋อม
น้องป๋อม
ยายป๋อมเนี่ย เราให้โอกาสนางไปพักผ่อน
ดื่มน้ำดื่มท่าก่อน
ดื่มน้ำดื่มท่าแล้วเราก็ไปกินน้องซีเกมกัน
ได้สิแม่
ณตรงนั้นณห้องรับรองแสนหรูของ Stage
Find the real you
W
แม่เป็นยังไงบ้างออกกำลังกายวันนี้
โอเคเพราะเทรนเนอร์ฉันดี
อื
อืม
ม
ฉันรู้สึกแข็งแรงมากเลยนะแม่
ฉันก็รู้สึกแข็งมากฉันก็รู้สึกแข็งมาก
แข็งอะไรแข็ง
พูดได้เหรอ
เฮ้ย
โอ้ยตื้อตื้อเอา
ไม่คือจริงๆแล้วว่า
เข้ามาใกล้ๆหน่อย
เราก็ได้เรียนรู้มาว่าตั้งแต่เทปฟันดาบว่าการออกมาออกกำลังกายหรือการเล่นกีฬา
ว่า ว่า อ่า
เราจะต้องมีหนึ่งเทคนิคที่ดี
อืมแล้ว
สองจิตใจสามร่างกายซึ่งเทคนิคอะวันนี้น้องสอนเราแหละ
อ่า
เออ
ดีมากเราไปใช้ได้เยอะ
อ่า
มากๆจิตใจอะ
ต้องสะอาด
ต้องสะอาดแล้วสะอาดก่อนแล้วก็ให้เต็มร้อยส่วนร่างกาย
ครับผม
มันก็จะต้องหาตัวช่วยดูแลดีๆยังไงพี่มิวยังไงพี่มิวยังไง
ยังไง
Profect Whey Protein อันเนี้ยเป็น Whey Protein คุณภาพสูงจากอเมริกา
อ๋อ โอ้โห
หน้าตาเป็นอย่างนี้เธอเอาเข้ามาสิ เป็นเวย์คุณภาพดีที่ไม่มีการผสมโปรตีนจากแหล่งอื่นนะจ๊ะแม่
จ้า
เออถ้าเธอกินเข้าไปคือรับรองว่าเธอจะได้รับเวย์โปรตีน isolate ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน
เออนี่ไงนี่ไงเห็นไหมนาย
อืม
ใช่
เห็นไหมนาย
เขาเขียนไว้นะตรง
แสดงว่าแต่ว่าอันเนี้ยต่อหนึ่งครั้งอ่ะหนึ่งเสิร์ฟอ่ะเธอจะได้โปรตีนไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า กรัม
อ่า
อืม
แล้วก็คนที่เป็นนักกีฬาอย่างเงี้ยทานได้เพราะว่ามันมันไม่มีสารแบบนักกีฬาบางทีเดี๋ยวนี้เออสารโดปอะไรเงี้ยอันเนี้ยทาน
สันโดปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า
ได้แพ้นมผงก็ทานได้เหมือนกัน
พวกยูซีกินตามป่ะครับ
ไขมันต่ำไขมันต่ำน้ำตาลน้อย
ครับทานครับ
อืม
ไขมันต่ำน้ำตาลน้อยแล้วก็ละลายในน้ำได้ดี
อืม
อ
เอ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉั
อ
่าเอ้ย
นจะลองกิน
เขย่าก่อน
ฉันใส่ถูกไหมประมาณนี้ถูกไหม
ถูกครับผมว่า
อ่ะไม่ตอบเลย
ถูกแล้วครับถูกแล้วครับ
ถูกแล้วแหละ
แล้วเราก็เขย่าหรอซีเกมใช่ไหม
ใช้ขึ้นอยู่กับปริมาณใช่ครับเขย่าเลยไง
ฉันปิดเรียบร้อย
ลองเขย่าให้มันแบบดูน่าสนใจเลยครับดูไม่เอา
ไป
เออ เออนี้อยู่เหมือนเดิม เขย่านี้
มึงมึงเขย่า
เล่นอันนี้ก่อน
อ๋อเหรอเหรอ
เขย่าตลอด
ใช่ใช่
ทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะแกจำฉันไว้
ยังไง
คนทั่วไปปุถุชนทั่วไปก็ควรกินโปรตีนเวย์โปรตีนของ
จำ
Profex เข้าไว้เพราะว่าจริงๆแล้วมันช่วยฟื้นฟูร่างกาย
อืม
เป็นระบบเพิ่มภูมิคุ้มกันทำให้กระดูกแข็งแรงถ้าเธอ
อืม
อืม
ไม่มีสิ่งเหล่านี้ในร่างกายเธอก็จะเดินยวบยับเธอเห็นไก่ไม่มีกระดูกที่เขามากินกันไหมเธอก็จะกลายเป็นไก่ไม่มีกระดูกเราอ่ะต้องได้รับ โปรตีนอ่ะหนึ่งกรัมเท่ากับน้ำหนักตัวถูกไหมสมมติถ้าพี่น้ำหนักประมาณแบบห้าสิบเก้า
ใช่ครับถ้าอือฮึ
หกสิบเงี้ยต่อวันพี่ก็ควรจะได้ประมาณห้าสิบเก้าหรือหกสิบกรัมเพื่อ
อืม ใช่ครับ
เพื่อฟื้นฟูร่างกายแล้วก็
จริง อ่าจริงๆ
สร้างกล้ามเนื้อใช่ไหมครับ
ถ้าเป็นแม่แม่เราอยู่บ้านเฉยๆเงี้ยประมาณนี้ถูกแต่คือสมมติเป็นคนที่อยากสร้างกล้ามเนื้ออยากลดไขมันเราต้องกินประมาณ
อืม เออครับ
หนึ่งจุดห้า เท่าพูดง่ายเอาน้ำหนักตัวคูณ
อ๋อหนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้า
อ่
นั่นคือโปรตีนต่อวันที่ควร
อืม
า
ได้รับ
อื
อืมนะครับถ้าไม่ถึงยังไงกล้ามเนื้อก็ไม่พัฒนาขึ้นแน่นอน
ม
จะบอกว่าที่เรากินอยู่อ่ะมันคนละรสกันนะ
หรอ
อืม
มันมีสามรส
สามรส
นี่สีฟ้ารสจืดสีแดงคือรสช็อกโกแลตส่วนสีเหลืองก็คือรสวานิลลา
อ่า ฉันกินฟานิลา
อะไรนะ
วานิลลา
<laughs> ฉันกินอันนี้อยู่ฉันชอบอันนี้เออ
flower
แต่ว่าสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่ สนใจอยากจะเนี่ยเวย์โปรตีนเออสั่งซื้อ
สั่งซื้อหรือว่าอยากได้อยากกินอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ Official นะคะ at perfectwayth นะคะ ต้องมีแอดนำหน้าด้วย
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าทักไปแล้วก็บอกว่ามาจากรายการกีฬาท้าเก้งอ่ะเขามีโปรโมชั่นนะจ๊ะเธอ
ว้าวดู
คือปกติอ่ะ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด บาทเขาก็จะขายให้เราในราคา
เออ
แปดร้อยห้าสิบ บาท เฉพาะ ไลน์ Official
จริงปะเนี่ย
อันนี้เลยแปดร้อยห้าสิบ
จริง อันนี้เลย
อันนี้เลยแปดร้อยห้าสิบ
ถุงนึงเนี่ยนะ
ใช่
เออยา
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
เอ
ใช่ เพราะฉะนั้นพวกเธอคนดูอ่ะ
อ
ถ้าเธออยากแบบมีโปรตีนใดๆนะ ทักไป
เธอดูเธอดู
ฉันจะทักฉันจะทักไป
ใช่เธอดูเลยการกีฬาท้าเก้งให้ถึงตอนเนี้ยทักไปหาเขา
เออ
ไปร้อยห้าสิบแต่ถ้าใครอยากลองแบบเฮ้ยว่ามันเป็นยังไงนี่เห็นแมสนี้ไหมเรามีกิจกรรมดีๆของเราด้วยก็คือแชร์คลิปกีฬาท้าเก้งของเราติดแฮชแท็กกีฬาท้าเก้ง
ครับผม
X Profect เท่านั้นเลยเดี๋ยวพวกเราอ่ะจะสุ่มแล้วก็แจกเนี่ยคนละหนึ่งถุงไปเลยพร้อมกับแมสอีกสามรางวัลเนี่ยคู่กันอย่างนี้
อุ๊ย
เออ
อุ๊ย
จำนวนทั้งหมดนะสามรางวัล
อุ๊ย
ติดแฮชแท็กกันไว้เดี๋ยวทีมงานอ่ะจะตามเข้าไปในแฮชแท็ก
ใช่
อุ๊ย
เปิด Public ด้วยเพราะว่าถ้าคุณอ่ะเป็น private เราจะหาคุณไม่เจอ
ใช่แล้วคุณก็จะไม่ได้รางวัล
ใช่ ถ้าคุณแชร์ไป คุณเปิด Public สาธารณะภาษาไทยคือสาธารณะ
เอ
สุดท้ายก่อนที่จะไปทำโทษน้องป๋อม
อืม
ให้ซีเกมฝากผลงาน
เออ
อืม
ช่วงนี้สิ
ช่วงนี้ติดตามติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
อ่าครับ ได้เลยครับก็
วาร์ปเวิร์บใดๆ
ช่วงนี้นะครับก็ติดตามนะครับถ้าติดตามตอนนี้คือกีฬาท้าเก้งคือ number one ในปีนี้เลยนะครับ
โอ้
หมายถึงรายการแบบที่หนึ่งเลยเหรอ
เออ อ่านะครับเป็นรายการแรกที่สมมติเข้า
ที่หนึ่งในดวงใจ
YouTube ต้อง search รายการนี้ก่อน โอเคไหมเพราะว่า
เอ
โอเค
เป็นรายการเปิดปีบัญชีของผมเลยนะครับโอ้โห
อ เปิดปีบัญชีป่ะ
เปิดปีบัญชีเหรอ
ใช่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 ก็สำหรับใครนะครับที่ต้องการติดตามผลงานผมนะครับแล้วก็ต้องการปรึกษาปัญหาเรื่องของรูปร่างนะครับ
เออ อืม
ก็เข้าไปเลยเลยนะครับที่
อืม
ไอ จี ซี ดอท จี เอ เอ็ม อี เอส หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับทักมาเลยถ้าไม่ตอบทักมาอีกนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้แล้วก็ในเรื่องของเพจ Facebook นะครับก็ฝากเพจ Body Fit with C Game ด้วยนะครับแล้วก็ใน YouTube กำลังเริ่มทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการออกกำลังกายครับ
ว้ามีเพจ
อ่า
ชื่อว่าโค้ชซีขยี้ไขมันครับ
หุย
เข้าไปดูได้เลย
โอ
นะครับเข้าไปโดนขยี้แน่นอนนะครับก็
้ย เอ้
โหลด
ย
พยายามทำอยู่ครับก็ยังไงฝากติดตามผลงานนะครับไว้นี้ตรงนี้ด้วยนะครับ
ทักเดี๋ยวพี่ทักเข้าไปทุกวันเลยนะ
ได้เลยครับทักไปเลย
ถ้าพี่เดี๋ยวเราเรื่องเงินพี่ทักไปได้ไหม
อ่าก็ก็ได้ครับแต่ผมอาจจะไม่ค่อยตอบเท่าไหร่นะครับ <laughs> ทักก็ได้เลยนะครับก็
ขออ่านไม่ตอบแล้วกันครับ
โอเคครับก็ยังไงก็ฝากผลงานติดตามกันได้ด้วยนะครับ
ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าก่อนจะไปทำโทษ
อะไรอีกอะ
ขอบคุณสถานที่สวยๆที่เธอเดินเข้ามาก็คือโออามาก
อ๋อ โอเค คือหรูหราอลังการ
เอาจริงสาบาน
สาบานว่า
คือในชีวิตเป็น member ฟิตเนสมาหลายที่แล้วที่นี่คือฟิตเนสที่หรูหราที่สุดที่กูเคยเจอมา
อืม
เออ
นั่นก็คือ Stage by the Real You
The Real You อยู่ตรงเลียบด่วนซอยโยธินพัฒนานะคะอยู่ในหมู่บ้าน
เออ
Private Nirvana หมู่บ้านที่มีแต่ดาราและคนรวย
โนวาน่า
อืม
ใช่
แล้วเขาก็มีโปรโมชั่นด้วยนะคุณแม่
ค่ะ
สำหรับลูกค้าที่บอกว่าอีกแล้วมาจากรายการกีฬาทายเกรง
หุยทำไม
เกรงเลยเหรอ
เออเกรง
เยอะเกรง
ปากเกรงถ้าบอกว่ามาจากรายการกีฬาทายเก้งนะคะทางคลับเขาก็จะมีส่วนลดให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย
ว้า
ให้ในเกมนับหนึ่งถึงยี่สิบสี่
เออยี่สิบสี่ครั้ง
ปอมเก้าอี้ทิพย์พร้อมนะแม่
ใช่ ระวังเกงขาดหนึ่งสองสามโอเคไปหนึ่ง
ไป
ขึ้น
สอง สาม สี่ ห้า หก
เราอะไรแกล้งมันดีวะ
เจ็ด แปด
เออ
เก้า สิบสิบเอ็ด
ต้องห้ามเท้าด้วยเหรอ
สิบสอง
ถืออันนี้ไว้
สิบสาม
เออ
เท่าไหร่นะครับเมื่อกี้นับเท่าไหร่นะให้นับเท่าไหร่นะ
สิบ
สิบสิบ
สิบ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 
อ๋อสิบสิบห้า
สิบสิบ
สิบหก สิบเจ็ดพี่อายุเท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่โอเคไปสิบห้าสิบหก
ยี่สิบสี่
เฮ้ยไม่ไหวแล้ว
สิบเจ็ด สิบแปด
เฮ้ย
สิบแปดอยู่
มันเมื่อยอ่ะ
เอานับใหม่ครับ สิบสี่
มา
เฮ้ยเราจะได้ก้นแน่นๆไงนาย
สิบห้า สิบหก สิบแปด
อันนี้อุทานหรือด่ากู
สิบเก้า
ด่ามึงเลยอีโด
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสามและยี่สิบสี่
เออ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ยูทูบนางแมวป่าด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกอย่าลืมแชร์คลิปเราด้วยได้ของรางวัลนะจ๊ะ
อย่าลืมเปิดเป็น public นะคะเพราะว่าถ้าพวกเธอจะ private กันอ่ะฉันหาไม่เจอจริงๆพวกเธอต้อง public
ใช่พวกเธอก็จะอดรางวัลนะ
ถ้าพวกเธอใช้ฟังก์ชันภาษาไทยสาธารณะ
ใช่
ทำไมทำไมน้องมิวย้ำเรื่องนี้บ่อยแสดงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยถูกไหม หาไม่เจอหาไม่เจอ
หายากจัง
เอ๊ะเขาบอกเขาแชร์มาแล้วเขาจะมาเคลมของแล้วเขาอยู่ไหนล่ะ
น้อง
เออ
สาธารณะจ้ะ
เออเจอกันเทปหน้าสวัสดีครับ
สาธารณะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
จังหวะสบ้างอะไรคุณจะจริงจังอะไรคุณจะเล่น
ใช่ใช่
ให้มันรู้จังหวะซะบ้างว่า ให้มันรู้จังหวะซะบ้างว่าจังหวะไหน
ใช่
เขาจะใครลินก่อน
ที่บอก ว่าผมอ่ะ
ใครใครลินก่อน
คือแรงมันรวมไงเพราะว่ามันมีจุดที่แบบ
เออ
เพราะว่ามัน
ตัดอยู่
ใช่เราขี่กันจะแตกขี่กันจะแตกขี่กันจะแตก
แต่ แต่ แต่สมมติ <laughs> สมมติเรายืนอย่างเงี้ยก็จะแรง
เขาเข้าฟิตเนสอยู่เรื่อยๆ
ใช
ครับไปเพื่อ
่
ไปดูผู้ไปดูผู้
ไปดูผู้
ถ่ายรูปผู้มาให้ดูแล้วกลับ
ก็คือเราจะ save กันแบบนี้
เฮ้ย
แต่จริงแต่จริงจริงๆอ่ะผมบอกก่อนเป็นข้อมูลความรู้
พื้นเป็นรูอีกแล้ว
จริงๆเทรนเนอร์